เช็คเลยบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนเมษายน สองห้าหกสาม เงินเข้าวันไหนได้เท่าไหร่กันบ้าง ส่องเงินช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายน สองห้าหกสาม สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และได้รับบัตรคนจนมาอยู่ในมือ แต่ยังไม่ทราบว่าเงินช่วยเหลือในเดือนเมษายน สองห้าหกสาม มีอะไรบ้าง และวันไหนที่จะได้รับเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทีมงานกระปุก ดอทคอม จึงสรุป รายละเอียดต่างๆที่จะได้รับเรียงตามวันที่ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสาม มาให้ทราบครับ เงินเข้าวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาจะเป็น หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงินจะเป็นทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สอง วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาท ต่อ สาม เดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงินทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ใช้สำหรับ เป็นส่วนลดในการซื้อก๊าซหุงต้ม จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่ได้รับเครื่องชำระเงินผ่าน อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องรูด อี ดี ซี นะครับ โดยเงินจะเข้าบัตรทุก สาม เดือน แต่หากไม่ได้รับสิทธิ์ภายใน สาม เดือนจะถูกตัด ยอดเงินออกไปนะครับ รายการที่ สาม จะเป็นค่ารถโดยสารสาธารณะแบ่งเป็น ค่ารถโดยสาร รถเมล์นะครับ รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อเดือน ใช้ชำระค่าโดยสารผ่าน ระบบ e-ticket สอง ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน สาม ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงินจะเป็นทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ต่อมาจะเป็นเงินเข้าในวันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ จะเป็นการคืนเงิน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตร แล้วใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง อี ดี ซี ที่มีการเชื่อมต่อระบบ พี โอ เอส หรือ โพส ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสอง ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม รัฐจะคืนเงินภาษี แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเงินส่วนนี้สามารถนำบัตรคนจนไปกด ออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ หรือรูดซื้อสินค้าตามร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการ ด้านผู้มีสิทธิ์นะครับ จะเป็นผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจน แล้วใช้บัตรจ่ายเงินซื้อสินค้าในเดือน มีนาคมที่ผ่านมา จึงจะได้รับเงินภาษี แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ คืนเข้าบัตรในเดือนเมษายนนี้ เช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท ได้ แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ คืนนะครับ จะเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ห้า บาท ใช้จ่าย สองร้อย บาท ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กลับคืนมาคือ สิบ บาท ใช้จ่าย ห้าร้อย บาท ได้ ยี่สิบห้า บาท และใช้จ่าย หนึ่งพัน บาท จะได้ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ทั้งนี้ยอดเงินสูงสุดที่จะได้รับคืนจะต้องไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ถัดมาจะเป็นเงินเข้าวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม จะเป็นค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับ ต่ออายุให้จากมาตรการเดิมโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินคืนนะครับในการช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสอง ไปจนถึงกันยายน หกสาม รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบเอ็ด เดือนครับ ผู้มีสิทธิ์นะครับจะเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่หากยังไม่เคยลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ครับ ถัดมาจะเป็นค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับ เป็นการต่ออายุจากมาตรการการช่วยเหลือ เช่นเดียวกันกับน้ำประปานะครับ โดยจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาท ต่อเดือนต่อครัวเรือนเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสอง ไปจนถึงเดือนกันยา หกสาม รวมระยะเวลารวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด เดือนครับ ผู้มีสิทธิ์นะครับจะเป็นครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้เช่นกันครับ ออมสิน ลงทะเบียนกู้เงินฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาท ทำง่ายแค่ ห้า ขั้นตอน ใครจะได้บ้างมาฟังกันเลยครับ คนหลุดเกณฑ์เราไม่ทิ้งกันรับเงิน ห้าพัน บาทไม่ต้องเสียใจ หันมาหาออมสิน มีสินเชื่อฉุกเฉินให้ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย สิบ บาทต่อเดือน ออมสิน อ้าแขนรับคนหลุดเกณฑ์ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงิน ห้าพัน บาท เพราะมีสินเชื่อฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทรออยู่ ธนาคารออมสินนะครับ เปิดให้บริการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจะเปิดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับ เริ่มเปิดลงทะเบียน สิบห้า เมษายน หกสาม นี้ สำหรับรายละเอียดของสินเชื่อมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ หนึ่ง วงเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท สอง อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สาม ผ่อนชำระคืนสูงสุด สอง ปี สี่ ปลอดการชำระเงินงวด หก งวดแรก ห้า ไม่มีหลักประกัน ด้านคุณสมบัตินะครับ การลงทะเบียนกู้เงินฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทจากออมสิน หนึ่ง อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เป็นสัญชาติไทยนะครับ สอง ผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนครับ และได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด เช่นพ่อค้าแม่ค้า คนขับแท็กซี่ มัคคุเทศก์เป็นต้นนะครับ สาม มีถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างแน่นอนนะครับ สามารถติดต่อได้ สี่ เมื่อรวมอายุกู้ระยะเวลาชำระคืน เงินกู้นะครับ ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีครับ ด้านการลงทะเบียนกู้เงินฉุกเฉินนะครับ ออมสินจะสามารถลงทะเบียนได้ที่ไหน ก็คือจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนเป็นต้นไปครับ ไม่ต้องมาที่สาขา และจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี หกสาม นะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ เงินกู้ฉุกเฉินออมสิน หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เลือกปุ่มลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้านะครับ สอง เลือกกู้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลา รวม ยี่สิบสี่ งวด เริ่มชำระงวดแรกในเดือนที่ เจ็ด สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวเช่น เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน ชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ อาชีพ รายได้ ผลกระทบ และเลขที่บัญชีของธนาคารออมสิน สี่ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน ลูกค้าที่ได้รับอนุมัติวงเงินและติดต่อกลับภายใน ห้า วัน ถ้าไม่ได้รับการติดต่อ หมายถึงไม่ผ่านเกณฑ์ และ ห้า ลูกค้าได้รับเงินเข้าบัญชีเลยครับ อุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดเอง ผู้ถือบัตรคนจนประกอบอาชีพอิสระ มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท นายอุตตมะสาวนายนนะครับ ได้เปิดเผย คนที่มีบัตรคนจน เป็นเกษตรกร ผู้สูงอายุ มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เช่นกันนะครับ หากมีคนที่ต้องการ เกิน สาม ล้านคนจะมีการเสนอครม.ในการจัดสรรงบประมาณนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้เสนอไปแล้วนะครับ และได้รับอนุมัติไปแล้วนะครับ ล่าสุดได้ข่าวว่าจะมีการแจกประมาณ เก้า ล้านคนนะครับ จะไม่เกิน เก้า ล้านคน เพราะว่างบประมาณนั้นจัดสรรมาเท่านั้นนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ มีภาพออกมานะครับ ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ตาม Facebook นะครับ มีออกมาว่าธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสิน ติดประกาศว่าผู้ที่ ไม่มีสิทธิ์รับ เงิน ห้าพัน บาท หรือมาตรการเราไม่ทิ้งกันนั้นคือ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เกษตรกร ผู้สูงอายุ และ ผู้ที่ได้รับเบี้ยคนชรานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุด คุณอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความพร้อมในการจัดเตรียมเรื่องนี้ไว้ว่า ผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนได้ทุกคนนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาซึ่งเป็นวันแรก โดยผู้ที่ได้รับผลกระทบจะเป็นแรงงานชั่วคราววินมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่ และอื่นๆนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนควรใช้โทรศัพท์มือถือที่สื่อสารได้เพื่อรับการแจ้งเตือนผ่านทาง เอส เอ็ม เอส และการจ่ายเงินนั้นนะครับ จะทำอยู่ สอง ช่องทางหลักคือ หนึ่ง โอนเข้าพร้อมเพย์นะครับ ที่ผูกไว้กับบัตรประจำตัวประชาชน สอง บัญชีธนาคารที่ใช้ชื่อและนามสกุลตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนนะครับ หากผ่านเกณฑ์นะครับ จะได้รับเงินภายใน เจ็ด วันทำการครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ประมาณการไว้ว่านะครับ แปด ล้านคนครับ ถึง เก้า ล้านคนที่งบประมาณนั้นจะแจกจ่ายนะครับ ซึ่งขณะนี้ในวันที่ แปดถึงเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ จะเป็นการจ่ายไปแล้วประมาณ หนึ่งล้านหกแสนคน และวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนะครับ ก็แจกอีกประมาณ หกแสน คนนะครับ ก็รวมแล้วประมาณ สอง ล้านกว่าคนนะครับ ส่วนที่มีการแชร์ว่าเกษตรกรผู้สูงอายุ และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา การช่วยเหลือจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า จากรัฐบาลนั้น คุณอุตตมะสาวนายนยืนยันว่าประกาศดังกล่าวไม่ใช่ประกาศจากธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินโดยตรงครับ